สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับหญิงศศิฟอร์ดปทุมนะคะ วันนี้มาพบกับตัว Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล เอส Auto นะคะ ในราคาที่ไม่แพงเลยนะคะ แปดแสน กว่าบาทนะคะ คุณลูกค้า วันนี้หญิงแต่งอะไรไปบ้างนะคะ มารับชมกันได้เลยค่ะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ ทรง Raptor เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำด้านนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ สามจุดสีส้มแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ไฟหน้าของตัว Next Gen Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส Auto นะคะ ไม่ได้แตกต่างจาก เอ็กซ์ แอล ที เลยนะคะ คุณลูกค้า ไฟหน้ายังเป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟทรง C clamp ตัว C ตัวนี้นะคะ ไฟ Daytime วิ่งตอนกลางวันนะคะ และคงยังมี ไฟตัดหมอกให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ส่วนที่ตกแต่งเพิ่มก็จะมี ชุด Y นะคะ เป็นกันชนหน้า ทรง Y นะคะ แบบนี้นะคะ มีให้เลือก มีให้ลูกค้าเลือกได้ทั้งสองสีนะคะ มีสีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ เพิ่มความมีมิติให้กับตัวไฟด้วยกรอบไฟหน้าครอบไฟหน้าแบบนี้นะคะ ค่ะ มาดูด้านข้างเลยนะคะ คุณลูกค้า ด้านข้างตัวนี้แน่นอนกันเลยนะคะ ชุด Y ก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อ Y แบบนี้นะคะ ตัวมีตัวอักษร ดับเบิลยู ไอ แอล ดี นะคะ อ่า เป็นตัวชุด Y ซุ้มล้อ Y ขนาด หก นิ้วนะคะ เข้ากับตัวกัน กันชนด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าตกแต่งเพิ่มนะคะ คุณลูกค้า เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ อ่า เป็นลายนี้เลยนะคะ แวมไพร์ ล้อแม็กทรงแวมไพร์ คันนี้นะคะ ออฟเซ็ตของ ความลึกจะอยู่ที่ลบสิบแปดนะคะ ค่ะ เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ อ่า ยางขนาด สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ คุณลูกค้า มาดูความโดดเด่น เครื่องยนต์คันนี้ก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ให้แรงม้าที่เท่ากับ เอ็กซ์ แอล ที เลยก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ คุณลูกค้า ค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ ด้านข้างก็เสริมหล่อด้วยกับสติกเกอร์ลายนี้นะคะ เป็นชื่อของลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ ลายแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ มาพร้อมกับราวหลังคาที่แต่งเพิ่มนะคะ กันสาด ราวหลังคาเบ้ามือจับกันรอยนะคะ และก็ช่วงล่างของเขานะคะ ก็โช้คอัพก็ยังอยู่นอกชัสซีนะคะ ช่วยเพิ่มในช่วยเสริมในเรื่องของการทรงตัวของรถนะคะ แล้วก็ทำให้ล้อเนี่ยมีขนาด ซุ้มล้อเนี่ยมีขนาดเล็กลงนะคะ ข้างในนะคะ ค่ะ มีที่เหยียบจับประตูด้านข้างเอ ที่เหยียบปีนด้านข้างนะคะ เหมาะสำหรับ เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้านะคะ มาดูด้านท้ายนะคะ คุณลูกค้า คันนี้ลูกค้าก็ใส่ครอบไฟท้ายนะคะ ให้ลูกค้าไปนะคะ กล้องมองหลังค่ะ ยังมีให้เหมือนเช่นเดิมนะคะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ออโต้นะคะค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ตอนนี้ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อหญิงเข้ามาได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ YouTube YouTube Channel ช่อง Ford by หญิงศศินะคะค่ะสำหรับโปรโมชั่นดีๆ ทุกรุ่นนะคะ รอลูกค้าอยู่นะคะ เพียงแต่ลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์หกสามแปดแปดเก้าเก้าสองห้าสี่ นะคะสำหรับวันนี้จบการรีวิวเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ